ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สี่ราศีดวงดีมีโชคลาภหมอจุ๊บเผยสี่ราศีดวงดีมีโชคลาภพร้อมเคล็ดลับเสริมดวง ส่วนจะเป็นราศีของใครกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ1 ดวงของชาวราศีมังกร เปิดได้ไพ่พระศุกร์ค่ะ พระแม่สวัสวัตรี พระสุริยเทพ ดวงชะตาชาวราศีมังกรช่วงนี้ ดวงโชคลาภวาสนาดีค่ะ ประสบความสำเร็จในชีวิตสูง มีโชคลาภลอย และมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ การลงทุนการเสี่ยงโชคได้ผลตอบแทนดีมาก การทำบุญเสริมดวง ทำบุญตักบาตร บริจาคหนังสือสวดมนต์ มูลนิธิการศึกษา ขอพรแม่สุรัสวตรี เสริมดวงการเงินและโชคลาภค่ะ 2. ชาวราศีเมถุน เปิดได้ไพ่เหล่านางกินรีเล่นน้ำ พระวรุณพระอินทร์ ชาวราศีเมถุนดวงชะตาช่วงนี้โชคดีมากค่ะ การเงินสะพัดไม่ขาดสาย ทั้งโชคลาภ มีดวงทางการเสี่ยงโชค และการเงินการค้าขาย ได้ผลกำไรดี มีเครดิตเรื่องการเงิน ขยับขยายธุรกิจใหม่ๆ ถือว่าดวงปังสุดๆค่ะ การทำบุญเสริมดวงนั้น ทำบุญถวายผ้าไตรจีวร บูรณะซ่อมแซมวัด บูชาขอปู่พญานาค เพื่อเสริมบุญบารมีให้ดียิ่งขึ้นค่ะ 3. ชาวราศีกรกฎ เปิดได้ ไพ่นางสุวรรณมัจฉา ห้วงเสน่หา ท้าวทัตตรส ชาวราศีกรกฎ ดวงชะตาช่วงนี้ดวงปังแบบสุด ได้รับข่าวดีทั้งการเงิน และการงาน และการสนับสนุนจากคนรอบข้าง การเงินมีโชคลาภแบบฟลุกๆค่ะ มีลาภลอย การเงินการลงทุนดี มีผลตอบแทนสูง มีดวงได้จับเงินก้อนใหญ่ ถือว่าดวงปังสุดๆค่ะ การทำบุญเสริมดวง ทำบุญใช้ชีวิต ให้ชีวิตสัตว์ค่ะ ปล่อยนกปล่อยปลา บูชาขอพรพระแม่ลักษมี เพื่อเสริมบุญบารมีให้ดียิ่งขึ้นค่ะ 4 ชาวราศีกัน เปิดได้ไพ่พระพิฆเนศ นางสุวรรณมัจฉา เหล่านางกินรีเล่นน้ำ ดวงชะตาชาวราศีกัน ถือว่าสดใสมากค่ะ เป็นช่วงบุญวาสนาหนุนนำ ให้ดวงดีมีโชคลาภดีมาก การเงินไหลมาไม่ขาดสาย การลงทุนจะมีกำไรเยอะค่ะ จะประสบความสำเร็จ รับทรัพย์รับโชคกันไปเลยค่ะ การทำบุญเสริมดวง ทำบุญถวายผ้าไตรจีวรพระสงฆ์ ปล่อยนกปล่อยปลา บูชาขอพรพระพิฆเนศ เสริมดวงให้สมหวังในทุกๆด้านค่ะขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ